สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่กำลังรับชมทางช่อง YouTube แม็กกี้ฟรีสไตล์ Official นะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ ซาวด์การ์ด V แปด s-plus นะครับ ห้ามจักหน่อยเพราะว่าผมใส่ไมค์ของ Small Talk นะครับ สีห้ำนิดนึง <laughs> นะครับ แต่ว่าระบบเสียงผมคิดว่ากับพ่อใส่นะครับวันนี้ถือว่าเป็นการมาแนะนำหรือมารีวิวให้ท่านได้ฟังกันนะครับ ตัวที่อยู่ตรงหน้าผมก็คือนี่ครับ Soundcard V แปด S Plus นะฮะวันนี้นะครับว่าจะลองระบบเสียงเป็นยังไงเอ่ยนะครับ นี่จะมีปุ่มไมค์เอาเสียงไมค์ลงก็นี่นะครับ แล้วก็ตัว volume ใหญ่ๆสองอันเนี่ยนะครับ อันแรกทางด้านซ้ายมือจะเป็น volume ไมค์ volume ไมค์นะครับ นี่ อันนี้ผมบ่ได้ใส่ไมโครโฟนนะครับ ผมใส่ไมค์อ่าไมค์ small talk นะครับ <laughs> มันจะเป็นอันนี้จักหน่อยนะครับนะครับ มีเอฟเฟกต์ให้เล่นถึง สิบหก ตัวเลยนะครับ ตัว Soundcard V แปด S Plus นะครับ แล้วก็จะมีอ่าเมื่อกี้ผมบอกเป็น volume ไมค์แล้วเนาะนะครับ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์นะครับ อีกตัวหนึ่งเป็น volume ใหญ่เอฟเฟกต์เดี๋ยวผมเอาเสียงขึ้นดู test ทดสอบ ใส่บางๆนิดนึงนะครับ ก็พอฟังนะอ่าโอเคนะครับ เช็คอ่าใส่เยอะเกินไปก็ไม่ดีนะฮะ <laughs> ตบมือ นี่นะครับ แล้วก็ถัดมาอีกแถวหนึ่งก็จะเป็น volume ควบคุมไมค์นะครับ อันนี้เป็นเสียงเบสนะเดี๋ยวผมเอาเสียงลงให้ดูนะครับ นี่ก็จะเป็นบางๆแบบนี้นะครับนี่นะครับ มีบลูทูธด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นไมโครโฟนมันก็อาจจะบ่ห้ำปานนี้เนาะนะครับ <laughs> อันนี้จะเป็นเสียงแหลมไมค์นะครับ อีกตัวหนึ่งเสียงแหลมไมค์ test test ทดสอบทดสอบเช็คเช็คเนี่ยโอเคครับอ่าส่วนสไลด์เนี่ยจะเป็นสไลด์สามตัวนี้นะครับ สไลด์สามตัวตัวแรกจะเป็นตัวเอาควบคุมเสียงเอาเสียงเอฟเฟกต์ลงนะครับ เราอยากใส่เอฟเฟกต์บางๆนะครับเอฟเฟกต์เนี่ยก็คือเอฟเฟกต์ตัวที่เรากดเล่นเนี่ยนะครับนี่นะครับ ตัวที่เรากดเล่นเนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยมันจะไม่ดังนะครับ ถ้าเราเอาสไลด์ตัวแรกลง เอาขึ้นดูสินะนะขึ้นแล้วมีเสียงหมาด้วย <laughs> สไลด์ตัวที่สองผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า สไลด์ตัวที่สองเป็นสไลด์อะไรผมก็จำไม่ได้นะ <laughs> ตัวที่สามจะเป็นสไลด์เอาเสียงเพลงเนี่ย ตอนนี้ผมต่อกับคีย์บอร์ดตัว Yamaha เอส เอ็กซ์ หกร้อย อยู่นะครับ อันนี้ผมเอาสไลด์ลงเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าผมเอาขึ้นเนี่ย นะผมใช้คีย์บอร์ดเล่นนะครับ เดี๋ยวมันค่อยจะไม่ติดลิขสิทธิ์นะฮะ สามารถบลูทูธได้นะครับ ตัวนี้สามารถบลูทูธได้นำนะครับ ซาวด์การ์ด V แปด S-plus ส่วน volume อีกสองตัวทางด้านขวามือนะครับ จะเป็น volume อ่า record นะครับ เนี่ยผมเอาลงปุ๊บทาง record ไม่ดังนะ หรือเปล่า <laughs> นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น volume หูฟังนะครับ หูหูฟังนะครับ อ่า นี่นะครับ ผมเอาหูฟังลงแล้ว หูฟังผมก็จะไม่ได้ยินนะครับ ตัวเชื่อมต่อข้างหลังก็จะมีพวกไมค์ dynamic microphone แล้วก็จะมีต่อไมค์แจ็คเล็ก สามจุดห้า นะครับ แล้วก็ต่อกับ Small Talk ที่มีหูฟังด้วย ถ้าผมจับมันจะฮัมนะฮะ แล้วก็มีตัว headphone ที่ออกไปเป็นอะไรล่ะ ออกเครื่องขยายเสียงอ่ะ แล้วก็ตัวจะมีตัวชาร์จกับตัว driver เข้าเข้าคอมเนี่ย จะเป็นต่างหากนะครับ จะเป็นต่างหาก แล้วก็ จะเป็นที่ต่อคีย์บอร์ดเข้าหรือว่าต่อเสียงเพลงเข้านะครับ แล้วก็สองรูทางขวาสุดท้ายเนี่ยจะเป็นไลฟ์สดนะครับ เสียบเข้ากับโทรศัพท์เรานะครับ จะไลฟ์สดได้โทรศัพท์ประมาณสองเครื่องเลยนะครับ ไลฟ์สดได้สองเครื่องเลยนะครับ แล้วก็อ่ะมาพูดถึงตัวกดกันบ้างนะครับ อันนี้ผมไปขโมยมานะ ผมไม่ได้ซื้อเอา ตัวกดตัวแรกทางด้านซ้ายมือเลยนะครับ จะเป็น auto-tune เลยนะครับ auto-tune นี้จะมีบอกประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองกดให้ฟังนะ มันจะฮัมนิดนึง อาจจะเป็นคีย์ C major ไม่รู้ว่าจะตรงหรือเปล่า โอ้โหรู้ไหมว่าเธอน่ารักตอนเมาเธอรักเบาเบานี่จะเป็น auto-tune นะครับนะครับ ผมลองอีกคีย์หนึ่ง อันนี้จะเป็น C sharp หรือเปล่า C sharp major โอ้โหนะฮะค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะ ส่วนเราไม่อยากใช้งาน auto-tune เราก็ปิดไว้ โดยการกดค้างมันจะบอกว่า turn off auto tune นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว
ปรับเสียงนะครับ โอ้เราปรับปรับปรับเสียงได้เลย เสียงก็ใหญ่นะ <laughs> เสียงใหญ่มากนะฮะเสียงก็ใหญ่มากเลยนะฮะ โอ้ตื่นเสียงตัวเองก็เสียงหล่อมากเลยนะ ผมอยากร้องเพลงคีย์นี้บ้างเลย โอ้ โอ้ นะฮะเป็นเสียงผมนะครับอ่ะ ปรับอีกเสียงหนึ่งสิ
รู้ไหมว่าเธอน่ารักตอนโอ้ยเป็นเสียงแมวซ้ำโอ้ย นี่คือเสียงเสียงเด็กนะครับเสียงเด็กร้องนะครับ นี่คือเสียงอีกเสียงหนึ่งก็เป็นเสียงเด็กแต่ว่ามันจะลดคีย์ให้เราประมาณหนึ่งคีย์นะฮะแล้วผมจะลองร้องคีย์ปกตินะครับผมร้องคีย์นี้ เนี่ย เออเห็นไหมครับอันนี้ผมร้องคีย์ปกตินะ แต่ว่ามันจะอยู่เสียงนี้ นะฮะ เดี๋ยวลองอีกเสียงหนึ่งนะครับ
อันนี้ก็เป็นเสียงหล่ออีกเสียงหนึ่งนะฮะ โอ้เหมือนคนโอ้ไม่เหมือนผมเลย สวัสดีครับโอ้ โอ้ เป็นบ้าหรือเปล่า <laughs> อ่ะถ้าเราไม่อยาก ใช้เสียงนี้เราก็ กดค้างโดยการปิดไว้นะครับ
เนี่ยมันก็จะเป็นเสียงของผมธรรมดาละนะฮะ อีกปุ่มหนึ่ง so one two three yo สวัสดีครับพี่น้อง นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแบบคล้ายๆกับว่าเรา เราร้องคาราโอเกะเดี๋ยวผมผมไม่กล้าเอาเพลงมานะฮะ เนี่ยคล้ายๆกับมันตัดเสียงเป็นคาราโอเกะให้เรา นะครับ นะฮะผมก็เลยไม่ได้เปิดไว้ผมเพราะว่าผมใช้ต่อคีย์บอร์ด ถ้าเราไม่อยากใช้งานเราก็เปิดอีกครั้งหนึ่งให้มัน on ไว้นะฮะเปิดไว้เปิด อันนี้ผมต่อคีย์บอร์ดนะ ส่วนปุ่มที่สี่ Studio Mode นะครับ เป็นน่าจะเป็นโหมดเสียงร้องมั้งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ อ่าถ้าเราไม่อยากใช้แล้วก็ นะครับ มันจะเป็นซาว ซาวของมันเลย นะฮะ ส่วนอีกปุ่มหนึ่ง โอ้ น่าจะเป็นโหมด ดี เจ นะฮะ สวัสดีครับพี่น้องนะครับ วันนี้เรามาที่ อ่า อันนี้เป็นโหมด ดี เจ นะครับ ถ้าเราหยุดพูดมันก็จะ เนี่ยเห็นไหมเสียงเพลงก็จะขึ้นมานะครับ ถ้าเราไม่อยาก ใช้เราก็ปิดไว้ นะครับ อีกปุ่มนึงก็จะเป็น อ่า recording อะไรนี่แหละ ผมก็ยังฟังไม่ไม่เข้าใจ นะครับ ไปดูรีวิวเพิ่มเติมได้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นโหมดพวก ดี เจ ทำให้เสียงหล่อขึ้น มานิดหนึ่งนะครับอียังล่ะ โอ้ว่ามันบอกกับข่อยเอ้ยมาแล้วตื่นเบิด เอ็ม ซี Mode นะครับ อันนี้ทำให้เสียงนุ่มขึ้นนะฮะ อ้าวผมกดผิดปุ่ม นะฮะ เนี่ยก็อันนี้เป็น Original Mode Sound Mode นี่จะเป็นโหมด ดี เจ นะฮะทำให้เสียงนุ่มขึ้นนะครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับผมโอ้โหเสียงหล่อ หล่อมากเลยนะฮะผมเอาเสียงนี้แหละนะผมว่าผมจะร้องเพลงนะ เดี๋ยวผมกด ผม อยากให้มันเป็นซาวปกติ นะฮะ เดี๋ยวทำยังไงเนี่ยมัน เออเดี๋ยวให้มันเป็นทีวีโหมดธรรมดา นะครับผมจะเอาประมาณนี้นะครับเอฟเฟกต์ก็จะมี สิบหกเสียงด้วยกันนะครับมันจะมีเสียงอะไรเดี๋ยวผมกดให้ฟัง เสียงตบมือเสียงหัวเราะ แย่มาก เสียงปิ้ง เสียงปืน
Round one.
นะครับประมาณนี้ นะฮะเดี๋ยวผมลอง อ่าเดี๋ยวแต่ละคนจะไม่เชื่อว่า อันนี้ผมใช้ไมค์ Small Talk นะครับระบบเสียงมันก็ค่อนข้างอาจจะไม่ได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองร้องเพลงให้ฟังนะครับ ว่าจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวผมหาที่ทำไมค์ดีๆก่อน รู้สึกว่ามันเป็นไมค์ Small Talk มันจะยากนิดนึง นะครับ อ่ะลองดู สักหนึ่งเพลงนะ sample ดู คลิปนี้จะยาวนิดหนึ่งไหมครับไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้น นะครับ เออเฮ็ดจังไดเนาะไมค์ Small Talk <laughs> นะครับแป๊บหนึ่ง เอาไว้ที่ปากเลยดีกว่านะ นี่คล้องหูไว้นี่โอเคเรามีหูไว้กลัวอะไร <laughs> เอาเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์เนาะ เดี๋ยวผมจะลองร้องให้ฟังนะขอใส่ reverb นิดนึง เช็ค one two อ่ะลองดู กดผิด หลับบ่เต็มตาคิดฮอดการดา บ่กล้าฮอดฝัน ยันใจของเจ้าแปรผันเมื่ออยู่ใกล้กันบ่น่าวางตา กลัวเจ้าเป็นอื่นหลับหลับตื่นตื่นย่านเจ้าบอกกลับมา หากน้องกลับคืนมาหา อยากบอกสามไว้ คิดฮอดอายบ่ หลับบ่เต็มตาคิดฮอดการดาเพราะว่ากอดนางตื่นขึ้นกลายเป็นหมอนข้างเดี๋ยวนี้น้องนางกอดใครกันนอ กอดหมอนกับใครว่าแม่นกอดไผแทนอายละบ่ บอกกล้าหลับตานอนต่อ ยันตื่นขึ้นมานั่งมองหน้าตา คำนี้ฟ้าแจ้งด้วยแสงจันทรา ฝากลมไปฮอดควันตาให้ตื่นขึ้นมามองจันทร์กระจ่าง สายตาของอายประสานกับสายตานาง มองดวงจันทร์อันกระจ่างฟ้าบ่รุกรางสิบ่วางตา คิดทอดการดา หลับบ่เต็มตานอนบ่เต็มตื่นเป็นห่วงแต่แม่ขวัญยืนย่านน้องเป็นอื่นไปแล้วละนะ หากน้องอยู่ไกลอ้ายคงนอนหลับได้อย่างเต็มตา ให้น้องกลับคืนมาหา สิกอดสามไว้ หลับให้เต็มตื่น เป็นกำลังใจให้ได้นะครับผม ตบมือให้แน่พี่น้อง พูดแล้วแฟนคลับหลายแต่ละเนาะ <laughs> คำนี้ฟ้าแจ้งด้วยแสงจันทรา ฝากลมไปฮอดควันตาให้ตื่นขึ้นมามองจันทร์กระจ่าง สายตาของอาย ประสานกับสายตานาง ฝากดวงจันทร์อันกระจ่างฟ้าบ่ลุกรางสิบ่วางตา คิดฮอดการดาหลับบ่เต็มตานอนบ่เต็มตื่นเป็นห่วงแต่แม่ขวัญยืนย่านน้องเป็นอื่นไปแล้วละนะ หากน้องอยู่ไกลอ้ายคงนอนหลับได้อย่างเต็มตา ให้น้องเฝ้าคืนมาหาสิกอดสามไว้หลับให้เต็มตื่น นะครับผ่านพ้นกันไปครับผมตบมือให้หน่อยครับ ผลงานเพลงหลับบอดเต็มตานะครับของ หมอลำธินกรพรอินทร์ให้ได้บุผมก็จำบ่ได้ โอ้ห้างเทียมโมก็สิว่าเล่นผู้เดียวมันเป็นบ้าให้ได้บุเนาะ นะครับนี่คือ ซาวด์การ์ด V แปด S Plus นะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองใส่ Auto Tune ก่อนนะฮะว่าจะเป็นยังไง อ้าวกดผิดปุ่มโอ้ย Auto Tune จะอยู่ปุ่มนี้ ให้น้องเฝ้าคืนมาหา สิกอดสามไว้ หลับให้เต็ม ตื่น นี่ทำให้เสียงเราเพราะขึ้นนะฮะ <laughs> อ่ะ นะครับสำหรับรีวิววันนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าสงสัยอยากสอบถามอะไรนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์กันใต้คลิปนะครับ หรือว่าจะถามเข้ามาใน Facebook ของผมน้องแม็กคีย์บอร์ดไซนิ่งก็ได้นะครับหรือว่าจะติดต่อจ้างงานได้นะครับ อ่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเราค่อยเจอกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ขอบคุณครับ